มาต่อกันที่ยังคงอยู่กับวงการเพลง K-ป๊อป กันนะครับ Weki Meki นะครับล่าสุดนี้ก็เตรียม comeback กลับมาแล้วนะครับช่วงนี้มีคน comeback กลับมาเยอะมากนะศิลปิน comeback เยอะมาก
อ่า
เรียกว่าสวนกระแสมากๆเลยนะครับนี่เลยนะฮะวงการเพลง K-ป๊อป ก็มีเหล่าศิลปินเดี่ยวกลุ่มเนี่ยนะฮะปล่อยผลงานเพลงชุดใหม่ออกมาเยอะมากๆเช่นเดียวกับสาวๆวง Weki Meki ครับที่กำลังจะ comeback ในเดือนมิถุนายนนี้เช่นเดียวกันโดยทาง Fantastico Music ซึ่งเป็นต้นสังกัดของวงนี้นะครับเผยว่าในตอนนี้สมาชิกกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวเพื่อที่จะ comeback กลับมาพร้อมผลงานเพลงใหม่ที่จะเปิดตัวช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ครับโดยทางวงได้เสร็จสิ้นการบันทึกเสียงงานเพลงชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงเสร็จสิ้นกระบวนการถ่ายทำภาพปกอัลบั้มแล้วด้วยแหละครับโดยการ comeback ในครั้งนี้วง Weki Meki ครับจะกลับมาพร้อมกับมินิอัลบั้มชุดใหม่ในส่วนของ เอ็ม วี ก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าทางวงได้เข้าฉากการถ่ายทำไปแล้วหรือยังครับ
การ comeback ของ Weki Meki นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างรวดเร็วนะเพราะว่าอัลบั้ม Dazzle Dazzle ของพวกเธอเนี่ยที่เพิ่งจะวางขายไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหรือว่าประมาณ สี่ เดือนที่แล้วนี่เองนะครับส่วนในเดือนมิถุนายนนี้ถือเป็นเดือนแห่งการ Battle นะของกลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีจริงๆเพราะว่ากลุ่มศิลปินไอดอลหญิงหลายวงก็ comeback ในเดือนนี้เยอะมากๆเลยแหละครับ
เนาะก็จริงนะมี comeback เยอะมากอะแน่นอนละ
น่าจะอั้นไหม
มีมีมี Blackpink อยู่แล้วอ่ะมี Twice อะไรแบบเนี้ย
อ่า ครับ
เนาะจริงอย่างอย่างอย่างที่พี่กีบอก
น่าจะ อั้นน่าจะอั้นมาสักพักหนึ่งก็อ่ะถึงเวลาที่แบบทุกอย่างคนก็ยังต้องเสพความบันเทิงอยู่เนาะตอนนี้
เออ เนาะ นะฮะแบบว่าตอนนี้ก็มีพวกคอนส่งคอนเสิร์ตออนไลน์ต่างๆ
ใช่
ก็รอหาดูกันได้
นี่นะครับ